แรกๆก็กลัวเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าการแห่ที่ มีความค่อนข้างจะรุนแรงอะครับ ผมคิดว่าถ้าเกิดเรามีความตั้งใจจริงเนาะที่เราจะทำอะไรสักอย่างเนี่ย ขอให้มีอุปสรรคแค่ไหนมันก็ผ่านไปได้ด้วยดีอะครับ
เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาตั้งนานแล้วครับ ถ้าบวชธรรมดาก็ได้อยู่ครับ แต่ คนบ้านนนนะครับ ต้องแห่แบบขึ้นแค้ครับ ถ้างั้นไม่ใช่คนบ้านโนนสะเหลาครับ
พิธีกรรมการสู่ขวัญเริ่มขึ้นตอนบ่าย 2 โมง โดยปีนี้มีผู้ที่จะเข้าพิธีอุปสมบท 24 คน ต้องแห่นาครอบหมู่บ้านเป็นระยะทางร่วม 2 กิโลเมตร โดยจะมีชาวบ้านออกมาร่วมขบวนแห่กันอย่างมากมาย อย่างที่เห็นในภาพนี้ครับ
แต่ก่อนก็ยังไม่ รุนแรงถึงขนาดนี้ ก็เป็นความสวยงามอีกแบบหนึ่งแต่ก่อน แต่ปัจจุบันบันมาก็จะรุนแรงขึ้นรุนแรงขึ้นสิ่งผูกใจมันเยอะขึ้นใช่ไหม สิ่งผูกใจเยอะขึ้นแล้วก็รุนแรงขึ้นรุนแรงขึ้นจึงได้ฉายาว่าประเพณีแห่นาคโหด เป็นการทดสอบน้ำใจของผู้ที่จะเข้าบวช ว่าจะมีความอดทนอดกั้น เท่าที่จะเข้าอุปสมบท ทดแทนบุญคุณของบิดามารดาได้ไหม อันนี้ จึงมีประเพณีแบบนี้เกิดขึ้น
ทุกปีจะมีนาคได้รับบาดเจ็บจากการกระแทกกับแคร่บางรายถึงกับหัวร้างข้างแตก แต่ก็ไม่มีใครโมโหกับบาดแผลที่เกิดขึ้นเลยครับ
ก็รู้สึกแบบกลัวค่ะ แล้วก็ตกใจแทนคนที่นั่งบนแคร่ข้างบนนะคะ ก็ตื่นเต้นสนุก
It's very fun. It's my first time ever being at a festival like this.
และสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกปี นั่นก็คือแคร่หักครับ จึงทำให้ขบวนแห่ต้องหยุดชะงักลงชั่วคราว
พี่เกิดอะไรขึ้นนะเกิดอะไรขึ้นพี่แค่
เปลี่ยนเลยเป็นแค่เปลี่ยนไม้
ทำไมถึงเปลี่ยนนะ
มันหักไง
มันหัก
เออ
หักตรงนี้เลยเหรอพี่
หลายที่แล้ว
อะไรนะไม้กันหนามหักครับไม้มันหักจะให้หน้าลงเดินไม่ได้เหรอไม่ได้เลยใช่ไหม
ความเชื่อของญาติผู้ใหญ่จะไม่ให้นาคลงเหยียบพื้นดินเลย เพราะเกรงจะไปเหยียบสัตว์เล็กๆ เช่น มดแมลงจนตาย อาจจะทำให้นาคบาปก่อนบวชได้ เมื่อแห่รอบหมู่บ้านเสร็จแล้ว นาคจะถูกพามายังศาลาการเปรียญ เป็นโอกาสเดียวที่เราจะได้ไปสัมภาษณ์ความรู้สึกหลังจากผ่านการแห่บวชครั้งนี้ครับ
สนุกครับแต่เจ็บมากเลย
เจ็บเลยนะ
แต่เจ็บมากเลยครับ
เจ็บมากเจ็บตรงไหนบ้าง
เจ็บหลังครับ
เจ็บหลังเหรอ ตกใจแทนลูกค่ะ หวาดเสียวไหมพวกหวาดเสียวค่ะ
บททดสอบความเป็นลูกผู้ชายก่อนบวชนี้ อาจจะต้องแลกมาด้วยความเจ็บปวดทรมานร่างกาย แต่สิ่งที่ได้ตามมาคือ ความภาคภูมิใจของคนโนนสลาทั้งผู้อุปสมบทญาติพี่น้องและคนในชุมชนครับ
ท้องแล้วก็จุกนิดหน่อยครับ ท้องจุกมีบาดเจ็บตรงไหน
ก็มีตรงที่นิ้วหน่อยครับ
นิ้วนิดหน่อย
ครับผม
ก็เรียนรู้ในการความอดทนก็เพื่อจะทดแทนที่ บุญคุณของแม่ที่คลอดเราออกมาฮะพ่อแม่ว่ารู้สึกเจ็บปวดขนาดไหนที่เวลา คลอดเราอ ออกมาก็กับการที่เราโดนเซิร์ฟแบบนี้
รู้สึกว่าภาคภูมิใจดีครับ ที่มีโอกาสที่ว่าได้มาบวชแบบนี้ครับ ครั้งหนึ่งคือว่ามี ลูกผู้ชายคนหนึ่งมีครั้งเดียวเลยครับ
ครับตอนนี้อบต.หนองตูมได้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดงานประเพณีแห่นาคโหด ในปีนี้อย่างถือว่าเกือบเต็มตัวแล้วนะครับ เพราะว่าเราคาดหวังว่าอยากจะให้เป็นประเพณีซึ่งอนุรักษ์ไว้นะครับ แล้วก็เป็นประเพณีแล้วก็ให้นักท่องเที่ยวได้มาท่องเที่ยวที่ตำบลหนองตูมนะฮะซึ่งหนองตูมเนี่ย มี สินค้ามีของดีเยอะแยะมากมาย นอกจากประเพณีที่อนุรักษ์กันไว้มาตั้งแต่บรรพบุรุษแล้ว คือแห่นาคโหดนี่แหละครับ
จากนี้ไป นาคทั้งหมดจะได้เข้าสู่สมณเพศที่ต้องรักษาพระวินัย 227 ข้อ การบวชทดแทนคุณพ่อแม่เป็นวิถีแห่งลูกผู้ชายไทยที่เราไม่ควรลืม คงไม่ว่ากันนะครับ ถ้าเราจะถามคุณผู้ชมบ้างว่า ชีวิตนี้คุณบวชให้พ่อแม่ของคุณแล้วหรือยัง
เราคงได้เห็นกันแล้วนะครับว่าประเพณีนี้มีคุณค่าต่อจิตใจเราขนาดไหน มันไม่ใช่แค่งานรื่นเริงนะครับ แต่นั่นหมายถึงความเป็นตัวตนคนไทย ที่มีความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดาในสายเลือด เพราะฉะนั้นจึงสมควรเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่จะสืบสานความดีงามนี้ต่อไป
คนไทย